สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 7 กันยา 2566 ให้กับคน 7 วันเกิด เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบไม่พูดเยอะนะคะ วันอาทิตย์มากับ Devil นะคะ มากับ 5 ดาบนะคะ มากับ 7 เหรียญนะเขาบอกว่าวันนี้คนวันอาทิตย์นะคะนะมีความอยากได้อยากมี passion สูงวันนี้นะ เห็นอะไรอยากได้ต้องได้นะคะ แต่ดูสถานการณ์ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่นะคะ แต่ความกระเฮี้ยนกระหือรือความอยากความ need มันเยอะมากๆนะคะนะทีนี้วันนี้เราก็จะเข้าข้างตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ดันทุรังเป็นพิเศษนะคะนะ แต่บางทีบางอย่างของบางอย่างที่มันดีจริงๆมันก็ต้องรอคุณนะมันก็ต้องรอสักนิดนึงนะคะบางทีก็ นะวันนี้ไม่ได้วันข้างหน้ามันได้แล้วก็ได้แบบดีเลยเยี่ยมเลยนะเยอะเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะมีเรื่องของการเขาบอกว่าการทำอะไรที่มักจะไม่ค่อยมีคนช่วยหรือพูดอะไรมักจะไม่ค่อยมีคนอยากฟังนะคะบางทีก็วันนี้ก็ เพื่อนฝูงเอาใจออกห่างนะประมาณนั้นนะคะนะเขาบอกว่าถ้ายัง รออะไรก็ยังคงต้องรอต่อไปอีกสักระยะนะคะตอนนี้ยังไม่ค่อยที่จะ ได้พบได้เห็นในสิ่งที่เราอยากได้สักเท่าไหร่นะจ๊ะ แล้วเขาบอกว่าการทำงานนะตัวทักพิเศษเขาก็บอกว่ามันมีความผิดปกติอยู่แล้วนะคะแต่อย่าไปขยี้นะคะให้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะคะเดี๋ยวก็ดีไปเองนะตามนั้นเลยต่อไปคนวันจันทร์ค่ะ3ใบ จันทร์3ใบนะจ๊ะ จันทร์มี Queen of Cup นะคะ มี2ไม้เท้านะจ๊ะ มี5ไม้เท้านะจ๊ะเขาบอกว่าคนวันจันทร์ต้องระวังเรื่องของการอะไรคะ การพบเห็นบริวารนะคะทะเลาะเบาะแว้งเราอย่าไปฮุบวงในกับเขาด้วยก็แล้วกันหลีกได้หลีกหลบได้หลบเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะหรือมีความขัดแข้งขัดขามีความวุ่นวายเกิดจากเนื้องานทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจจะขัดนะคะหรือมีความ ยุ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคนเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรทรงๆนะคะนะถ้ารอตอนอะไรอยู่วันนี้อาจจะได้ข่าวจากสิ่งที่เรารอคอยนะคะไพ่ทักพิเศษระวังเรื่องของการตัดสินใจระวังเรื่องของการ ถูกจับถูกปรับเขาเรียกว่าอะไรถูก กักบริเวณนะคะหรือว่าตัดสินใจหรือรับปากอะไรใครไปนะมันจะพันธนาการตัวเองนะคะนะก็ต้องระวังต่างๆนะคะนะตามนั้นเลยต่อไปคนวันอังคารนะคะ3ใบนะคะ วันอังคาร3ใบนะจ๊ะวันอังคารมีเดอะมูนนะคะ มี ควีน of Swords ไอ้ Queen ค่ะ Queen ราชินีอ่ะราชินีดาบนะแล้วก็2ดาบนะคะวันนี้นะคนวันอังคารดูแล้วซึมเศร้านะคะนะแล้วก็มีความคิดมากนะคะมีความคิดไม่ออกด้วยคิดมากไปนะไม่ใช่คิดได้นะคิดไม่ออกนะคะทีนี้ว่าอยากจะบอกคุณว่าวันนี้นะคุณไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกนะคะนะทำตัวสบายๆสวดมนต์ไหว้พระนะคะ นะใจร่มๆเพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาคุณคิดให้ตายวันนี้คิดไม่ออกนะคะเลือกให้เลือกอะไรวันนี้คุณก็จะเลือกผิดนะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาต้อง take time นะคะแล้วอารมณ์คุณก็ตึงอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีแล้วจิตตกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะขอให้เวลามันผ่านไปก่อนนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะอารมณ์ก็จะดีกว่านี้ด้วยค่ะนะคะตามนั้นขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ดูสิเนี่ยแล้วพูดมากพูดก็คนไม่อยากฟังนะเพราะอารมณ์คุณไม่ดีมูดคุณไม่ดีอยู่ข้างในคุณสื่อออกมาคนรอบข้างก็บายบายจ้ะนะคะประมาณนั้น ต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธ3ใบนะวันพุธมากับ5เหรียญนะจ๊ะแม่ แล้วก็มากับ The Empress นะคะ ทานโทษค่ะ Emperor นะ Emperor นะคะแล้วก็สุดท้ายเป็นเด็กถือดาบนะเขาบอกการเงินไม่สู้ดีคุณขาถ้าคุณมีตังอยู่ก็จะมีคนมาหยิบยืมก็จะต้องมีเรื่องใช้จ่ายเสียสตุ้งสตังนะคะนะ นะคะแต่ถ้าคุณไม่มีตังถ้าคุณมีตังไม่เป็นไรหรอกนะแต่มันอาจจะมีเรื่องจ่ายนะคะเรื่องต้องใช้เงินเรื่องต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องช่วยเหลือคนอื่นเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าคุณไม่มีนี่สิมันลำบากเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังประหยัดกินประหยัดใช้นะคะนะเรื่องของงานมีความปังแต่เรื่องของเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะหน้าที่การงานมีความปังดีนะอาจจะได้รับรางวัลนะคะหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะแล้วก็ เรื่องอำนาจดีแต่เงินไม่ดีคุณขานะแถมยังมีบริวารดื้อๆรั้นๆด้วยก็ต้อง บริหารกันไปนะจ๊ะนะขอให้ทักพิเศษค่ะ เขาบอกทุกอย่างมันจะคลี่คลายเองคุณขาไม่ต้องห่วงฉันนะทุกอย่างมันจะคลี่คลายจากร้ายกลายเป็นดีในที่สุดนะจ๊ะ เหนื่อยหน่อยแต่ว่าทุกอย่างมันจะได้ผลที่ดีกับคุณนะคะต่อไปคนวันพฤหัสนะจ๊ะ พฤหัส3ใบ พฤหัสมี10ดาบอะค่ะ The Moon ก็มาจ้ะ และ แท่นแท้น9ถ้วยก็ยังชั่วเนาะ เขาบอก10ดาบระวังสุขภาพแล้วก็ระวังเรื่องของการอาการนอนไม่หลับอาการซึมเศร้านะคะนะอาการเจ็บป่วยนะคะหรือคิดมากเรื่องของอาการป่วยของตัวเองนะพบแพทย์ดีที่สุดนะคะบอกเลยว่าใครมีอาการอะไรแล้วคิดไปเองตัวเองไม่ได้เป็นหมอไม่ต้องคิดค่ะไปหาหมอได้เลยนะคะนะแต่จริงๆแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรอะมันก็ยังมีส่วนที่ดีเรื่องของความอุดมสมบูรณ์บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเหนื่อยคุณไม่สบายคุณป่วยแล้วคุณก็คิดมากไปนะคะนะจริงๆก็ยังโอเคนะคะยังมี9ถ้วยคือยังมีความอุดมสมบูรณ์ดีอยู่นะคะตามนั้นเลย ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ดูสิคิดมากคุณคิดมากคุณจิตตกคุณดาว นะคิดแล้วไปกินเยอะหรือเปล่าเครียดแล้วกินเยอะหรือเปล่า นะคะต้องระวังนะจะอ้วนไม่รู้ตัวนะคะเพราะเครียดแล้วกินอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพไม่ดีหรือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นที่สุขภาพแต่มีปัญหาถาโถมในช่วงนี้นะคะนะมีเรื่องของต้องใช้ความคิดนะแล้วก็บางทีก็คิดเยอะเกินไปนะคะแต่บางคนก็สุขภาพไม่ดีจริงๆนะปวดเนื้อปวดตัวปวดเหงือกปวดฟันปวดหัวปวดหูปวดหลังปวดสะโพกปวดเอวอะไรเงี้ยได้หมดเหมือนกันนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งที่พูดมาต่อไปคนวันศุกร์นะจ๊ะ ศุกร์3ใบ นะคะศุกร์มี6เหรียญนะจ๊ะ แล้วก็1เหรียญโตๆแม่ นะคะแล้วก็2ดาบนิดนึงนะคะการเงินนะดีนะคะแต่วันนี้นะเรื่องของการตัดสินใจหรือว่า เรื่องของการสื่อสารก็ต้องระวังนิดนึงมันอาจจะมีความล่าช้าคลาดเคลื่อนนะคะการตัดสินใจไม่ได้การหลงทางถ้าเป็นเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแต่เรื่องการเงินดี ดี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 จบไหมขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะ การงานก็มีความปังได้โชคได้ลาภได้ข่าวดีได้การได้รับเขาเรียกว่าการ offer นะการ offer คือ การให้แหละนะการ ใครมีอะไรดีๆก็จะมาให้มาบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามนั้นนะคะ ต่อไป คนวันเสาร์แล้วนะเสาร์3ใบนะจ๊ะ เสาร์3ใบมี strength มาเลยจะไหมจ๊ะ นะคะ2ไม้เท้าก็มานะคะ and then the sun นะไพ่ the sun ไม่ได้ออกนานแล้วนะ ออกมาก็ชื่นใจนะ นะคะเขาบอกว่าวันนี้คนวันเสาร์นะเจ้าชะตานะมักเป็นคนเก่งค่ะเก่งอยู่แล้วเพราะว่าสเตรงเป็นตัวเจ้าชะตาเองเป็นไพ่ใบแรกนะบอกเลยว่า วันนี้ทำอะไรนะ ไม่ได้ง่ายจะเจอของคุณเก่งอยู่แล้วนะคุณเจอของหินนะคะแต่ถามว่าคุณชนะไหมชนะนะคุณทำได้นะคะนะเจออะไรไม่ได้เจอของง่ายๆเขาหรอกนะเจอหินหินกินยากๆนะของคุณนะต้องเหงื่อออกนะคะต้องพูดเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยต้องอธิบายกันเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอให้คุณใช้สตินะคะตั้งสติแล้วก็ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนสยบความเคลื่อนไหวคุณจะชนะทุกอย่างนะคุณจะได้ทุกสิ่งและคุณจะทำได้สำเร็จด้วยนะคะนะสเตรงค์เหนื่อยแน่นอนไม่มีอะไรได้มาง่ายแต่ว่าเจ้าชะตาคือเก่งไงคุณฉันเก่งนะแถมยังมีเดอะซันมาค้ำมาคูณนะเรื่องของการงานมันก็มีความมั่นคงอาจจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับทางไกลนิดหนึ่งนะคะหรือรอข่าวกิจการงานใดหรือข่าวใดๆวันนี้อาจได้รับข่าวคราวนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะคุณขา ไพ่บอกว่าอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการวนลูปไปเจอกับอะไรที่เคยเจอมาแล้วเหตุการณ์ใดที่เคยเกิดขึ้นและอาจจะมาเกิดขึ้นซ้ำหรือบางคนกลับมาให้ได้เจอกันนะคะตามนั้นเลยนะจ๊ะ จบแล้วทั้ง7วันเกิดเป็นยังไงบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ